ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าอยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ ก็รับพลังดาบของข้าเต็มๆแบบนั้นเนี่ยนะ
หลินเฟิง
เขาตายแล้วงั้นเหรอ พลังฝึกตนของหานเอ๋อสูงกว่าหลินเฟิงมาก ถ้าโดนเข้าไปตรงๆน่าจะตายแน่ แต่ทำไมรู้สึกแปลกๆ หรือเป็นแค่จินตนาการของข้า เฟยเฟย ข้าจัดการเจ้าขยะนั่นแล้ว ไปกันเถอะ หาน ต้นเทียนหลาง อย่าเสียสมาธิ ไม่งั้นเจ้าจะแพ้ข้านะ หานเอ๋อ ข้าคิดถูกแล้ว สิ่งที่หลินเฟิงใช้เมื่อครู่คือพลังรวมดาบ และพลังยังไม่หายไป นั่นหมายความว่าเขาใช้มันตอนที่ยังควบคุมได้ไม่เต็มที่ แต่ก็ยังสามารถลดผลของการโจมตีของหานเอ๋อได้เกือบหมด ใช้พลังรวมดาบทั้งที่อยู่แค่ขั้นจิตวิญญาณที่สอง เหลือเชื่อจริงๆ ถ้าปล่อยให้เขาฝึกต่อไปอีกไม่กี่ปี จะกลายเป็นภัยใหญ่แน่ ข้าปล่อยเขาจากไปไม่ได้
หลินเฟิง
แม่นางหลิว เป็นผู้ชายของเจ้าเหรอ
เจ้านี่ยังมีหน้ามาพูดเล่นอีกเหรอ ขอบคุณพระเจ้า เจ้ายังปลอดภัยดี
ข้าหักแขนขวาเขาแล้ว เขาใช้วิญญาณแห่งดาบไม่ได้อีก ตอนนี้ข้าอาจไม่แพ้ก็ได้ เจ้าออกไปก่อน ทหารเกราะโลหิตจะไม่ทำอะไรเจ้า เจ้าปลอดภัยแล้ว
ก็ได้ แต่เจ้าต้องระวังนะ
หลินเฟิง ไอสารเลว เจ้ากล้าโจมตีข้าโดยไม่ทันตั้งตัวแบบนั้นเหรอ สารเลวงั้นเหรอ กับคนแบบเจ้า วิธีที่ดีที่สุดคือให้ลิ้มรสชาติแบบที่เจ้าทำกับคนอื่นนั่นแหละ
แล้วข้าล่ะ หลินเฟิง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก
หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ